เรื่องที่คุณธนาธรได้ออกมาพูดว่าถ้าพิธาเป็นนายกเรื่องไทยกับเขมร วันนี้ไม่เกิดขึ้นเด็ดขาดการที่คุณธนาธรออกมาพูดอย่างเงี้ย มันไม่ให้มีผลประโยชน์อะไรเลย สร้างสรรค์กันหน่อยโทษทีครับสร้างสรรค์กันหน่อยไม่ใช่โยนขี้กันไปโยนขี้กันมาที่ชอบคุณธนาธร ผมเป็นคนที่รัก แม่ของคุณธนาธรมาก ท่านประธานเนี่ยให้เกียรติผมตลอด เป็นคนที่น่ารักมาก นะพี่สมพรเนี่ย งั้นที่ผมจะมาพูดตอนเนี้ย พูดด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ให้กับคุณธนาธร เรื่องอะไรครับ เรื่องที่คุณธนาธร ได้ออกมาพูดว่า ถ้าพิธาเป็นนายกเนี่ย เรื่องไทยกับเขมร วันนี้ไม่เกิดขึ้นเด็ดขาด คือก่อนอื่นเลยนะเพราะว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะ ที่นักการเมืองไทยทุกคนเนี่ย ควรจะพยายามเล่นการเมืองที่มันสังสรรค์สังสรรค์เนี่ยสังสรรค์เนี่ยสังสรรค์หน่อย สร้างสรรค์สร้างสรรค์กันหน่อยโทษทีครับสร้างสรรค์กันหน่อยไม่ใช่โยนขี้กันไปโยนขี้กันมานะวันนี้คนไทยตายอยู่นะครับ ตรง ชายแดนเขมร กับไทยเนี่ย การที่คุณธนาธรออกมาพูดอย่างเงี้ย มันไม่ให้มีผลประโยชน์อะไรเลย นะครับนอกจาก อวดท้ากัน แล้วสร้างสถานการณ์ที่ ไม่มีทางใครรู้เลยว่าจะเป็นอย่างที่คุณธนาธรพูดหรือไม่พูด ถ้าคุณธนาธรอยากรู้จริงนะครับว่าสถานการณ์ ที่เขมรบุกเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเพราะอะไรหรือที่เราทะเลาะกันนี้เพราะอะไร หลายคนก็บอกว่าเป็นเพราะว่าทักษิณทะเลาะกับฮุนเซนหรือเปล่า อย่างงู้อย่างนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ มันเป็นเพราะ พรรคการเมืองทุกพรรค ทำให้ระบบ ปกครองของประเทศไทยมันอ่อนแอ คือตอนนั้นน่ะ นะตอนที่คุณอุ๊งอิ๊ง ได้มีการโทรศัพท์ไปหาคุณฮุนเซน ผมเตือนทุกคนแล้วผมทอม เครือโสภณนะเตือนทุกคนแล้วบอกว่า ถ้าคุณอุ๊งอิ๊งหลุดจากตำแหน่งนะเพราะไอ้การโทรศัพท์อันเนี้ยนะ คนที่ชนะคือฮุนเซนแล้วเขาจะไม่หยุด เพราะเขาจะคิดเลยว่าเขาทำร้ายประเทศไทยได้ และการที่วันนั้นพรรคประชาชนเอง พรรคเพื่อไทยเองพรรคภูมิใจไทยเองทะเลาะกัน ก็ทำให้บ้านเมืองเราเนี่ยไม่มีความมั่นคง เวลาประเทศเราไม่มีความมั่นคงเนี่ยทางการเมืองเนี่ย ประเทศอื่นเนี่ยที่เขาอยากเอาเปรียบตรงเนี้ย เขาเห็นโอกาสเขาก็เลยทำเลยเพื่ออะไรเพื่อเป็นผลประโยชน์สำหรับเขา ฮวนเซนเขาบุกเข้าประเทศไทยเนี่ยเพื่อชนะใจ คนเขมร เพื่อใช้ประเทศไทยเนี่ยเป็นผีที่จะมาหลอกคนเขมรต่อ ว่าทำไมฮุนเซนควรจะต้องอยู่ในตำแหน่ง งั้นถ้าผิดเนี่ยมันไม่ได้ผิดเพราะว่าพิธาไม่ได้เป็นนายกหรอก มันผิดเพราะการเมืองไทยเราเนี่ย มีแต่การด่ากันว่ากันทะเลาะกัน โจมตีกัน จนเปิดโอกาสให้คนข้างนอกเนี่ยเขาเห็นช่องทางที่จะทำร้ายประเทศไทย เมื่อไหร่ในบ้านเราเองเนี่ย ไม่แข็งแรงไม่นิ่งไม่สงบ เล่นกันเอง ข้างนอกเขาเล่นเราเด็ดขาดครับ เอบราฮัมลินคอล์น ประธานาธิบดีของอเมริกาเคยพูดคำนี้ไว้ A house divided cannot stand บ้านที่แตกแยกกัน ยืนอยู่ไม่ได้ นี่แหละครับสิ่งที่ฮุนเซนเขาเห็น เขาเลยจัดการเสีย ไม่ใช่เพราะว่าพิธาไม่ได้เป็นนายกครับ